โอ้โหรถล้มรถล้ม เออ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  ได้อยู่ครับไปเลยไปเลย ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยครับตอนนี้
เหล่าบรรดานักแข่งต่างก็ใช้ skill ที่ติดตัวมา เพื่อผ่านด่าน PC1 นี้ไปให้ได้ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พวกเขาได้ฝึก skill เพื่อใช้ในการแข่งขันสนามต่อไปในภายภาคหน้า
โอ้เราไปหาพี่แจ็คแล้ว
EP ต่อไปเราจะมานำเสนอมหกรรมอันแสนโหดของมือใหม่และมือเก่า นักแข่งเอนดูโรจบการรายงาน